เทียบทุกอย่างมันก็เทียบเนาะ เทียบกับความเข้มข้นของครีตินีนในเลือด เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นยูเรียใช่ไหมคะ มันก็เทียบกับ BUN ถูกไหม แต่ถ้าเราพูดถึงเรื่องของ creatinine clearance เราก็ต้องไปเทียบกับครีตินีนในเลือด เนาะ ทีนี้ในทางคลินิกอ่ะบางทีเนี่ยเราจะดูเลยนะว่าคำว่า weekly creatinine clearance เนี่ยเราจะใช้ GFR แทน ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของ urine นะ ในเรื่องของ urine ก็จะใช้ glomerular filtration rate ได้เนาะ filtration rate นะคะ ทีนี้ creatinine clearance เนี่ยนะบอกอะไรเราเนาะก็บอกเรื่องของการขจัดนะคะ creatinine ในการทำ CAPD นะคะเนาะ นะคะถ้าเป็นในเรื่องของ dialysate creatinine clearance ก็จะดูในเรื่องของ dialysate เนาะทีนี้ค่า GFR ที่ได้จากการทำงานของไตที่เหลืออยู่เนี่ยเนาะแล้วก็ปรับ เดี๋ยวกันนะหน่อยนะ ได้มาจากการรวมกันของค่า dialysate creatinine clearance กับ GFR ของคนไข้เนาะ GFR ก็คือ creatinine clearance ของไตถูกไหมนะคะ แล้วก็ปรับหน่วยให้มันเป็นลิตรต่อสัปดาห์ต่อ 1.73 ตารางเมตรนะคะ อันนี้จะมีหน่วยแล้วนะคะอันนี้จะมีหน่วยแล้วเนาะ ต่อไปนะวิธีการ นะคะ วิธีการเมื่อกี้เนี่ยคือเราก็เก็บน้ำยาครั้งเดียวนั่นแหละเก็บฉี่ครั้งเดียว แต่เราก็ต้องส่งหา เรื่องของ creatinine อย่าลืมติ๊กส่งเป็น creatinine ด้วยเนาะเมื่อกี้เราติ๊กส่งยูเรียละแล้วก็ติ๊กส่ง creatinine อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เก็บ 24 ชั่วโมงนะคะเนาะส่งตรวจหายูเรีย creatinine นะคะกับ volume เนาะ เราก็จะได้มาละนะคะ ทั้งน้ำยาทั้งเลือดเราก็จะได้มาทั้งน้ำยากับฉี่เนาะเราก็จะได้กลายเป็น dialysate creatinine นะคะเนาะกับ urine creatinine นะคะ แล้วก็ urine ยูเรีย นะ ทีนี้ค่อยๆไปนะ creatinine clearance เนี่ยนะคะ เราไม่ได้เอาเฉพาะ dialysate creatinine เราต้องเอา urine creatinine มาด้วย แต่ urine อ่ะเอาทั้ง urine creatinine และ urine ยูเรียด้วย เนาะ เมื่อกี้ตอนที่เป็นยูเรียเนี่ยเราเฉพาะยูเรียถูกไหม แต่ถ้าเป็น creatinine ของฉี่เนี่ยนะคะเนื่องจากมันเป็นการทำงานของไตเนาะเราจะดูทั้ง creatinine concentration กับยูเรีย concentration นะคะเอาสองตัวเนาะเนื่องจากว่าไตเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งกรองเก็บส่วนหนึ่งกรองกลับนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าเอาแล้วมันจะได้เท่าไหร่เขาก็เลยเอาสองตัวเนี่ยนะคะ มาเฉลี่ยกันอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวจะมีสูตรให้ดูนะคะ ถ้าเกิดเป็นตรวจระดับเลือด เราก็จะตรวจเนาะ เมื่อกี้เราตรวจ BUN ไปละเพราะเราไปใช้คำนวณยูเรีย อีกอันหนึ่งเราก็ตรวจ creatinine ในเลือดใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะมาคำนวณเทียบกับในเลือดถูกไหมนะ ทีนี้สูตรล่ะ สูตรล่ะนะคะ สูตรนะค่อยๆไปเนาะอันดับแรกอันแรกเนี่ยนะคะจะบอกว่าเป็น weekly creatinine clearance ได้มาจากอะไร ก็ได้มาจาก weekly creatinine clearance ของน้ำยา บวกกับ weekly creatinine clearance ของไตนะคะ เราก็แตกสูตรตรงนี้มา แตกสูตรตรงนี้มาเนาะ เป็นข้อที่2คำว่า weekly เรารู้ละคือ7เรา7ไว้ข้างหน้า 7ไว้ข้างหน้านะ ในเรื่องของน้ำยานะ อันนี้ของกลุ่มของ peritoneal นะ ของน้ำยาเนาะ มันก็เอา7ไว้ข้างหน้าก่อนนะคะ ไม่ต้องไปสนใจ เราเก็บ 24 ชั่วโมงแล้วก็เอา daily มาคิดนะคะ มันก็ได้มาจาก dialysate creatinine clearance เนาะ dialysate creatinine clearance หารด้วยเทียบกับเลือดใช่ไหมคะ ก็ต้องหารด้วย plasma creatinine คูณด้วย V day ก็คือจำนวน volume ทั้งหมดของน้ำยาใน 1 วัน เหมือนเมื่อกี้เลย ตรงนี้จะเหมือนเมื่อกี้นะคะ แล้วก็คูณ 7 อันนี้ก็จะเป็น weekly นะ ทีนี้ถ้าเป็นของไตนะคะ ของ urine เนี่ย มันจะซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะทีนี้พี่จะพูดถึง daily ก่อนแล้วกันนะ เอา7เนี่ย เอา7ไว้ในฐานที่เข้าใจก่อน เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะคะ ของไตนะคะ มันก็เกิดจากการที่เอาการขจัด creatinine ของไต บวกการขจัด ยูเรียของไต หารครึ่งหนึ่งคือเฉลี่ยหารครึ่งหนึ่งนะหารครึ่งหนึ่งคือเศษ1/2นะเศษ1/2ของ การขจัด creatinine บวกการขจัดของ ยูเรีย อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ว่าเอาทั้ง <laughs> urine ยูเรียกับ urine creatinine เนาะ นะคะ แล้วมาเฉลี่ยก็คือหาร2นะคะ เพราะฉะนั้นสูตรมันจะอย่างนี้นะคะ เราแตกออกเนาะแตกออกนะ พูดถึงเรื่องการขจัดของ creatinine ในฉี่ใน renal เนี่ยนะ มันก็คือเอา urine นะคะ creatinine เนาะเอา urine creatinine มาหารด้วย plasma creatinine เก็บไว้วงเล็บหนึ่งก่อนนะ แล้วก็ไปบวกกับการขจัดของยูเรียใน urine หารด้วยพลาสมา ยูเรียก็คือ BUN ใช่ไหมคะ ได้เท่าไหร่2วงเล็บนี้บวกกันก่อน เอาสองวงเล็บนี้บวกกันก่อน แล้วถึงจะมาคูณกับ เนาะ volume ของ urine ได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ แล้วได้วงเล็บนี้แล้ว ถึงจะเอามาหารสอง เอามาหารสองเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแค่ daily ใช่ไหม ถ้าเราพูดถึง weekly เราก็ต้องมาคูณ7ทีหลังอีกทีนึง แล้ว นะคะ ถ้าเราจะเทียบเป็น normalize นะคะ normalize ตัว n ข้างหน้าเนาะ เอาไปเทียบกับ พื้นที่ผิว กายทั่วโลกนะ คนนั้นตัวเล็กคนนี้ตัวใหญ่ไม่เท่ากัน เขาให้เปรียบเทียบโดยการที่เอา weekly creatinine clearance นะ มาคูณ 1.73 แล้วถึงจะมาหารด้วย body surface area ไม่เป็นไร งงยิ่งในงง มาอีกแล้ว เมื่อกี้ body surface area เมื่อกี้บอกน้ำหนัก volume distribution แต่อันนี้กลายเป็นนะคะ body surface area อาทีนี้อธิบายนะ body surface area คำนวณมาจากอะไรเนาะคำนวณมาจากนี่ค่ะ มันก็มีสูตรหลายสูตรมากเนาะ ถ้าเกิดจะเอาสูตรแรกนะคะ สูตรแรกนี่ดูง่ายสุดแล้วค่ะ ง่ายสุดแล้วเนาะ ของ คนที่ชื่ออะไรอะมอสเทเลอร์เนี่ย มอสเทเลอร์เนี่ยนะคะ ให้หา square root นะ หา square root เอาน้ำหนักตัวเป็นกิโลคูณความสูงก่อน หาร 3,600 แล้วถึงถอด square root ออกมานะคะ ถึงจะได้ค่า body surface area อันอื่นเนี่ยนะคะเนาะ เออ เดี๋ยวกันนะ เออ เดี๋ยวกันนะ ไอ้ 0.245 กับ 0.725 ในสูตรที่ 2 เนี่ย เออ น้องต้องตีเป็นยกกำลังนะคะ เป็นยกกำลังเนาะ คล้ายๆอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ต้องใช้เครื่องคิดเลขอย่างเลิศนะพี่ก็ไม่ค่อยใช้สูตรนี้หรอกเพราะมันดูยกกำลังมันก็ยากไปหมดนะคะพี่จะใช้สูตรแรกเนี่ยง่ายดีนะคะ แค่ขอ square root เนาะอันนี้ไม่ซับซ้อนนะคะอ่ะต่อไป ให้รู้ไว้ว่า body surface area มีการคำนวณได้หลายสูตรนะ สรุปไหมเอาสรุปนะ ว่าเราจะเอาค่าไปแทนในสูตรยังไงบ้าง นี่ถ้าคำนวณเป็นวันก่อนนะ daily creatinine clearance ก็คือนะคะ creatinine clearance ของ dialysate บวก เศษ1ส่วน2ของ residual urine clearance บวกกับ urine creatinine clearance อ่ะ เอาใหม่ไม่เป็นไร เอานี่เลยกัน อ่ะ มาสูตรนี้ เนาะคำนวณมาจากนี่ค่ะนะคะ D D คืออะไรนะ dialysate เนาะ
54
dialysate อะไรดี dialysate creatinine นะ dialysate creatinine นะคะ หารด้วย
พลาสมา
plasma Creatinine
Creatinine
เห็นไหม เนี่ยอันนี้คือ ratio dialysate ก็คือ dialysate creatinine clearance คือ dialysate creatinine เอาใหม่ใหม่นะ คือ dialysate creatinine หารด้วย plasma creatinine
น้ำมี
คูณด้วย volume
Volume และ
ของ dialysate ถูกไหมคะ
รี
เป็นลิตรนะ เก็บไว้วงเล็บหนึ่งก่อน อันนี้เก็บไว้วงเล็บหนึ่ง นะคะ อันนี้เป็นของน้ำยาล้างไต ต่อไปถ้าเป็นของฉี่นะ เราจะเอา อันนี้คือ urine urea นะ urine urea หารด้วย plasma urea บวกกับ urine creatinine หารด้วย plasma creatinine นะ ได้เท่าไหร่นะคะ เอาไปหาร2ก่อนนะ เอาในวงเล็บที่ไปหาร2ถึงจะเอามาคูณกับ urine volume เป็นลิตร ติวติวติวงงแล้ว ไม่งงเนาะ อ่ะจำสูตรนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเรามา test กันจะได้เข้าใจมากขึ้น นะคะ ทีนี้อันนี้อย่าเพิ่งไปดูมันเลยนะคะค่อยว่ากันอ่ะตอนนี้ก่อนนะคะ เอา test ที่2ก่อน ลองทำดูก่อนนะคะว่าน้องพอจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจอะไรยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันที ให้ ตอนนี้ 14:30 และ 14:35 นะ เดี๋ยวพี่จะถามนะคะ โอเคเนาะ